มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน แม่น้ำหนึ่งปิดปากเงียบ หลังครูบาที่นับถือถูกอดีตลูกศิษย์แฉครับ จากกรณีมีอดีตโยมอุปัฏฐากครูบาชื่อดังนำภาพลับที่ระบุว่าเป็นของเกจิชื่อดัง ส่งให้กับชายหนุ่มซึ่งกล่าวหาว่าคบหากันเป็นแฟน ขณะที่ทางด้านครูบาชื่อดังทราบเรื่องแล้ว ยังไม่ขอให้สัมภาษณ์ โดยให้เป็นเรื่องของทางทนายความดำเนินการนั้นครับ ล่าสุดจากการสอบถามรปภ.แจ้งว่า แม่น้ำหนึ่งตอนนี้อาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ยังไม่ได้กลับบ้านที่โคราช ซึ่งจากการพูดคุยก็พอจะทราบเรื่องเกี่ยวกับครูบาที่ถูกออกมาแฉคลิปลับ แต่ไม่อยากให้ข้อมูลอะไรมาก เพราะเป็นครูบาอาจารย์ที่แม่น้ำหนึ่งเคารพนับถือ ส่วนความเห็นส่วนตัวนั้น ไม่ขอที่จะเปิดเผยให้เป็นไปตามคดีความ ที่ผู้เสียหายจะไปแจ้งร้องกล่าวโทษกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ